เมื่อ SHIBA INU นะครับจะมีการ ทำโปรเจกต์ต่างๆนะครับแล้วก็โปรเจกต์นี้ก็จะเป็นโปรเจกต์ที่สำคัญเพราะว่าจะมีภาพยนตร์บน Netflix นะครับเป็นสารคดีเกี่ยวกับ SHIBA INU ซึ่งน่าสนใจมากๆแล้วก็วันนี้มีหลายเรื่องไปเรื่องถึง Bone ด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของ FUD ตอนนี้ เริ่มจะหมดไปแล้วและ Puppynet กำลังจะมาหรือ Puppynet นะครับกำลังจะมาข้อมูลโดยทั่วไปมีอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกัน
คือ Coin New Moon
ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับวันนี้เรามารับชม SHIBA INU ด้วยกันนะครับก็มีหลายเรื่อง นะครับทั้งเรื่องของ ภาพยนตร์บน Netflix FUD กำลังจะหมดไป Puppynet กำลังจะเปิดตัว นะครับแล้วก็มีเรื่องของ Bone และมีอีก blah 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 หลายเรื่องเลย นะครับวันนี้เราก็ ยินดีด้วยนะครับสำหรับข่าวแรกเนื่องจาก SHIBA INU กำลังค้นหานักแสดงภาพยนตร์ นะครับที่จะเป็นสารคดีบน Netflix นะครับก็น่าจะเรื่องราวเกี่ยวกับ SHIBA INU เขาก็ได้ค้นหานักแสดง นะครับคนหนึ่ง ตอนนี้อายุ 29 ปีนะครับอันนี้ก็มีการโพสต์ในวันที่ 17 มีนาคมปี 2023 จาก Twitter นะครับอันนี้ก็ใช้ชื่อว่า @chunromi นะครับอันนี้ก็เป็นชื่อของนักแสดงหญิงที่ชื่อชุนโรมิ นะครับก็ โพสต์ในวันที่ 17 มีนานะครับอายุตอนนี้ก็ 29 ปีนะครับและก็แท็กชื่อเธอด้วยนะครับเพื่อจะทำการสร้างสารคดีของ SHIBA INU บน Netflix นะครับแล้วก็มีการสัมภาษณ์ รวมถึงตัวของไซโตชิคุสมะเองด้วยตอนนี้ มาข่าวที่2นะครับอันนี้ก็เป็นงานเปิดตัวเว็บ3นะครับที่ Outer Edge Los Angeles นะครับก็ที่ Los Angeles ฉะนั้นวันจัดงานก็คือวันที่ 20 ถึง 23 นะครับโดย คุณ Marshall Jastrow นะครับคนนี้ก็เป็นที่ปรึกษาของ Metaverse นะครับแล้วก็ได้เป็นวิทยากรด้วยนะครับในงานนี้ก็จะเน้นเรื่องของคริปโตแล้วก็เว็บ 3.0 โดยเฉพาะนะครับฉะนั้นก็จะเกิดขึ้นในวันจันทร์ถัดไป งานนี้เรียกว่า Outer Edge Los Angeles นะครับก็จะ พูดถึงหัวข้อเว็บ 3 แล้วเรื่องของคริปโตด้วยนะครับแล้วก็น่าจะมีเรื่องของ Metaverse เป็นเรื่องปลีกย่อย ฉะนั้นทางคุณแจสโปนะครับ ก็ได้ขอการสนับสนุนจากชุมชนนะครับ ก็มีเรื่องของโค้ดให้นะครับ ชื่อว่า Marker 10 นะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัวย่อนะครับ ชื่อ Marker 10 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นชื่อรหัสนะครับสำหรับใครที่ต้องการซื้อตั๋วในราคาที่ถูกนะครับสำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับ ซึ่งงานนี้ก็จะเป็นเขาจะเป็นวิทยากรนะครับ คุณ Marker Jaspo นั่นเอง ธรรมดา Marker Jaspo นะครับ ก็เป็นที่ปรึกษาสำหรับ Metaverse นะครับ ในเรื่องของการทำลงรายละเอียดกับ Metaverse นะครับ แล้วก็มีทีมงานอีกหลายคนนะครับ ที่จะทำเรื่องเกี่ยวกับ Visual Effect นะครับ ที่จะเกิดบน Metaverse นั่นเอง มาข่าวต่อไปนะครับ คนนี้ก็คือ DogPad นะครับ DogPad Finance นะครับ ซึ่งเป็นระบบนิเวศของ Launchpad ที่ตั้งค่าการโยกย้ายเครือข่ายของชิบะเรียมของ SHIBA INU นะครับ ตอนนี้ลงทุนเหรียญ Bone ไป 50,000 ดอลนะครับใน Bone ฉะนั้นตัวนี้ก็เป็น Shiba Swap Bone นะครับ ซึ่งเป็นโทเก้นการกำกับดูแลของ Shiba Swap นั่นเอง ก็ลงทุนดังกล่าวนะครับ เนื่องจาก Bone ตอนนี้ราคาต่ำและเนื่องจาก FUD มีจำนวนเยอะมากนะครับ ก็เป็นส่วนที่ทำให้มีการทิ้งเหรียญ Bone นะครับ และนี่อาจจะเป็นสัญญาณของ DogPad ด้วยนะครับ ที่จะเข้ามาซื้อเหรียญ Bone และอาจจะมีการกำหนดการเผาชิบะเร็วๆนี้ผ่านแพลตฟอร์มของชิบะเรียม ฉะนั้นจะมีวาฬเข้ามาซื้อ Bone นะครับ ในช่วงประมาณต้นเดือนมีนาคมนะครับ ก็มีคนที่มีวาฬเข้ามาซื้อนะครับ โดยเฉพาะวาฬ Ethereum นะครับ Bone เนี่ยจะติดอันดับนะครับ ต้น top 20 นะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ 14 ถึง 19 นะครับ อันดับประมาณนี้ก็คือขึ้นขึ้นลงลงประมาณนี้ และในช่วงนี้นะครับ ชิบะเรียมเนี่ยก็เสร็จแล้ว แต่ยังไม่เสร็จหมดนะครับ ขั้นตอน beta โดยเฉพาะตัวของสัญญาณของ PuppyNet นะครับ ตัวนี้ PuppyNet เนี่ยก็จะสามารถช่วยที่ทำให้ชิบะเรียมเนี่ยมันมีสัญญาณที่ครบได้ ก็จะเปิดตัวในสัปดาห์หน้านะครับ มีการยืนยันจากชัยโตชิคุซามะนะครับ ตอนนี้เขาก็พยายามบอกกับชุมชนนะครับ ก็คือพยายามที่จะป้องกัน FUD นะครับ ที่มาจากตัวของชิบะเองนะครับ แล้วพยายามที่จะเบี่ยงเบนให้คนเนี่ยสนใจชิบะเรียมน้อยลง อันนี้หนึ่งนะครับสองคือขโมยเหรียญนะครับ จากกระเป๋าจากชุมชนนะครับ แล้วก็มีการโฆษณาเรื่องเหรียญอะไรต่างๆ ซึ่งตอนนี้เขาบอกเลยนะครับว่าเหรียญไหนที่เขาไม่ได้รับรองอย่าเพิ่งไปซื้อ ตอนนี้นะครับ FUD ไม่ได้มีแค่เรื่อง เหรียญอย่างเดียว หรือเรื่อง AirDrop อย่างเดียว มีเรื่องของการโคลนสัญญาณของ Lena Blockchain ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็น FUD มี FUD เกี่ยวกับผู้ก่อตั้งไชโตชิคุซามะเป็นใครนะครับ แล้วก็เรียวชิคือใครด้วยนะครับ ก็ต้องระวังให้ดีด้วย ซึ่งวันนี้นะครับก็มีสปอนเซอร์คนหนึ่งนะครับ ก็คือเดวิดกูชินเตน นะครับ ก็ได้ออกมาพูดนะครับ ในหลายข้อความแล้วก็มีการโพสต์วันที่ 17 มีนาคมปี 2023 นะครับ แล้วก็บอกว่าถ้าผู้คนต้องการริเริ่มโครงการที่แตกต่างกันออกไป ก็แค่ทำมันเท่านั้นเองกูชินเตนก็จะทวิตนะครับว่าทำไมต้อง FUD คนที่ใช้แพลตฟอร์มแก่คุณนะครับ ก็คือว่า FUD เหล่านี้มันมาจากคนที่พยายามแสวงหาผลประโยชน์ นะครับ บอกชิบะไม่มีทางหรอกนะครับ ราคา 10 ปี 20 ปียังไงก็อยู่เท่านี้ นะครับ ไม่ได้ไปไหนหรอก ส่วนตัวผม ไอเรื่องของโปรเจกต์ของชิบะอะไรพวกนี้มันไม่ได้ว้าวนะครับ มันไม่ได้ดีเท่ากับเหรียญใหญ่ แต่ราคายังไงมันก็ไปตาม BTC กับ Ethereum นะครับ แล้วก็ Dogecoin ด้วย โดยปัจจัยผมบอกประมาณนี้นะครับ อย่าไปกลัวว่าราคาจะไม่ได้ขยับ ขยับแน่นอนนะครับ แล้วก็ FUD เนี่ยก็พยายามให้คุณเนี่ยทิ้งเหรียญนี้ซะ นะครับ หรือท้อใจที่จะไม่ถือเหรียญนี้ต่อ ก็แค่นั้นเอง นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมาก ซึ่งคนที่เป็นเจ้าของ ชิบะเองเขาไม่ ได้ตั้งใจจะปล่อย FUD ออกมานะครับ แบบมั่วซั่ว นะ ถึงแม้ว่าบางครั้งจะมี แต่ก็ไม่ใช่แบบว่ามาถึงเล่นถึงสแกม เล่นถึงอะไรพวกนี้ นะครับ แต่ FUD ก็เราก็รู้อยู่แล้วนะครับ ว่าเป้าหมาย บางทีอ่ะ คนที่เป็นเจ้าของโปรเจกต์หรือคนที่ดูแลโปรเจกต์เขาก็ปล่อยมาเหมือนกัน นะครับเขาก็ไม่อยากให้คุณรวย คนรวยมันมีจริงมันไม่มีกี่คนหรอกนะครับ ดังนั้นคุณจะเล่นชิบะ คุณรอบิตคอยน์ดอทคอยสักหน่อย ราคามันจะขยับไปเอง นะครับ แล้วผมก็แนะนำว่าไปถือเหรียญเล็กๆตัวอื่น นะครับ ถ้าเกิดจะ แบบว่า เร่งให้มันขึ้นมากๆ มันก็ไม่ขึ้นมากหรอกนะครับ จนกว่า Bitcoin จะให้ความชัดเจนว่าชิบะจะต้องขึ้นเท่าไหร่ Dogecoin ด้วยนะครับ และก็เหรียญตัวอื่นด้วย เท่านั้นพอแล้ว ผมดูภาพรวมแค่นั้นนะครับ ผมถึงได้กล่าวไงว่าชิบะเนี่ย อาจจะใกล้ถึง1ดอลลาร์นะครับ อาจจะลด 0.2 ตัวประมาณนั้น อาจจะไป 3 ตัวขึ้นอยู่กับ BTC ที่เป็นตัวแม่ กับ Ethereum และก็ Dogecoin ว่าไปเท่าไหร่ แค่นั้นเองนะครับ เราก็ไม่ต้องไปต่ออะไรมากว่าไปไม่ถึงหรอก ยังไงก็ไปไม่ถึงนะครับ อย่ามากาวแบบนี้นะครับ ผมก็แนะนำนะครับว่าคุณไม่ต้องไปดูไม่ต้องไปสนใจมัน นะครับ คุณไปถือเหรียญใหญ่ๆแบบ BTC เขาก็ขึ้นเยอะแล้วนะครับ คุณรวยกับเหรียญพวกนี้ได้ ไม่ต้องมาอยู่ กินบนหลังคนตัวเล็ก แล้วก็ถือเหรียญของคนตัวเล็กแล้วไปไล่คนตัวเล็กออก ให้เขาตัดสินใจเองว่าเขาจะทิ้งหรือไม่ทิ้งเมื่อเขาเจอ FUD ไม่ใช่คุณไป FUD นะครับ แล้ว บางทีอ่ะมันก็ไม่ได้ดีกับคุณเท่าไหร่นะครับ บางทีเขาก็มาตามไล่ล้างเช็ดคุณก็ด้วยนะครับ เมื่อไอ หลายอย่างนะครับ ที่ไปโพสต์บางทีอ่ะ คนบางคนเขาก็ไม่ชอบนะครับ แล้ว ทางชุมชนของเราเขาชอบอย่างนี้ นะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าอยากดังไปเพื่ออะไรนะครับ อยากให้คนเกลียด อยากมีตัวตน ผมก็ไม่รู้นะครับ ก็ อย่าเสี่ยงดีกว่านะครับ เพราะผมว่ายังไงชิบะ รอดูเหรียญใหญ่อย่าง Bitcoin กับ Ethereum ไปเท่าไหร่ มันจะไปเท่านั้นแหละนะครับ ฉะนั้นในเดือน ตุลาคมนะครับ ที่ชิบะมันขึ้นไปถึง จุดเกือบ สูญหายตัวหนึ่งนะครับ ไปหยุดที่ 8,000 ส่วนหนึ่งมาจากข่าวอีลอน มัสก์ด้วยนะครับ ว่าเขาไม่ได้ถึง ราคาเขาค่อยร่วงลงนะครับ เป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งคือ ถ้าเกิดไม่มีข่าวนั้นเบรก ชิบะจะไปไกลกว่านี้ นะครับ แล้วเขาก็ต้องกลัวว่ามันจะคุมราคาไม่อยู่จน เกิน limit ของ Bitcoin Market Cap limit ก็เกินของ Bitcoin ไป เขาก็เลยเบรกเอาไว้ที่อันดับที่ 9 หรือ 10 เท่านั้นเอง ก็ถือว่าดีแล้ว ผมพอใจแค่นี้นะครับ ถ้าเกิดไม่ได้สนใจก็ ไม่ต้องมาดูไม่ต้องมาถือนะครับ ไปถือ Bitcoin ก็ทำให้คุณรวยได้นะครับ และผมยินดีกว่าด้วยใครจะถือ Bitcoin มามากกว่าชิบะ มากกว่า Luna Classic มากกว่า ADA มากกว่าตัวอื่น ผมแนะนำให้คุณไปถือ Bitcoin นะครับ มันทำให้คุณรวยจริง นะครับ เพิ่มความมั่งคั่งได้จริง ในปี 2030 อะ Bitcoin จะสูงกว่าล้านดอลแน่นอน นะครับต่อหนึ่งเหรียญ ข้อมูลโดยทั่วไปมีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community เรามีกลุ่ม ชิบะ เราทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลา ท่านไหนที่สนใจในการเทรดนะครับรายวัน แล้วก็เรื่องของ Spot Future Margin มาติดตามข่าวในช่องนี้คือ Mission New Moon VIP นะครับ ก็ลองเข้ามาคุยกันนะครับ ในกลุ่มนี้ก็จะมีข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของการเทรด Spot Future และอย่างอื่นอีกนะครับ สนใจมาพูดคุยด้วยกันได้ อยากหารายได้รายวันจากตลาดคริปโตนะครับ เพราะผมเชื่อว่าหลังจากนี้ตลาดคริปโตจะ สามารถเทรดได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะจะเข้าสู่ตลาดกระทิงอีกรอบหนึ่ง ฉะนั้นวันนี้เราก็ไปติดตามด้วยกันนะครับ ลิงก์อยู่ใต้กลุ่มนี้เป็นลิงก์แรก